ท่านนะฮะอันนี้
ครับก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขคิดสิ่งใดสมหวังมุ่งมั่นปรารถนาโอกาสหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ
เพิ่งจะบอกมาแบบแบบเนี่ยจะรีบไปไหนนักหนา
เออ เออเอ
เชิญมาฟังเพลงชอยแล้วกันสักหน่อยพี่น้องมาฟังเพลงชอยแล้วกันสักหน่อยพี่น้อง มันเป็นคำนองเพลงไทย
เอชา เอชา ชาชาชาหน่อยแม่ เอ้ยดีใจจังเออดีใจอย่างยิ่งได้มาก็ยิ่งก็ดีใจใหญ่
เออมหากรรมคอนเสิร์ตตลกมาถึงฝนจะตกก็ไม่เป็นอะไร
ฝนตกต้องมีลม ฝนตกเราก็มีลมสร้างความอภิรมย์มาสำราญได้
หญิงชายละที่ได้มาชม หญิงชายละที่ได้มาชมงานนี้สมาคมแล้วเขาเปิดไป
สมาคมก็ใจดี จัดงานนี้ก็ประเพณีไทย
รวบรวมศิลปิน รวบรวมศิลปิน รวบรวมศิลปิน
เฮ้ย จะไปไหนเนี่ย
จะเสียงสูงไปไหนนักหนาเนี่ย
เอา
รวบรวมศิลปิน มาหลายถิ่นทั่วเมืองไทย
มีการเตะฟุตบอลกันด้วยเมื่อตะกี้ก็เตะกันไปแล้วแล้วก็ท่านประธานมันก็ไปมอบถ้วยให้กับผู้ชนะ ก็คืนก็มีเวทีคอนเสิร์ตต่อ งานนี้ก็เรียกว่าจัดกัน
โอ้ยพอเถอะบ้าง ร้องอ่ะเนี่ย
กูด้นนะเนี่ย
เออเชื่อว่าโดนไม่ได้เข้าก่อนเลย เอาดีๆดิ
ขอเชิญให้เจริญยิ่งขึ้น จึงขอเชิญให้เจริญยิ่งขึ้นจะหลับจะตื่นให้สดชื่นแจ่มใส
ไอ้นอนหลับขอให้ได้เงินหมื่น
แต่พอตอนถึงเงินหมื่นหาย ให้เงินแสนเข้ามาแทนที่ให้เงินล้านเงินแสนมาแทนที่ขอให้เป็นเศรษฐีกันทุกราย
เอชาเอชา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 หน่อยแม่
อ่า
ครับก็คนละนิดคนละหน่อยก็ขึ้นมาเพื่อร่วมกิจกรรม
ครับผม
ในงานของพวกเรา
ศิลปินเราเยอะ
น่าดีใจวันนี้ก็ได้เปิดป้าย
ครับ
อาคารใหม่ของ สมาคมศิลปินตลกประเทศไทย
ครับผมก็ต้องขอบคุณนะฮะท่านนายกโอบะนะครับแล้วก็
นะครับ พี่มัม
คุณหม่ำจกมกนะ
ครับผมผู้หลักผู้ใหญ่พี่พี่ทนและ
นะฮะ ครับ
พี่กิ๊ฟโคคูณ
เยอะเลย
โอ้เยอะเลยวันนี้มาเยอะเลยพี่ตะเปีย
นะพี่สีแพร
เออพี่กมล
เออ
นะครับแล้วก็ โอ้อาจารย์โพทองอาจารย์ไก่โพทองโอ้เยอะนะครับแสนรักเมืองโคราช
เอามากันเยอะ เอาเยอะเลยอาจจะเอ่ยชื่อไม่หมดถ้าเอ่ยชื่อหมดก็สว่างพอดีอ่ะ
โอ้ โอ้ โอ้ใช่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 งั้นเอ๊ะใครใครใครร้องเพลงสักเพลง
ผมร้องดีกว่าผมอยากร้องเดินเพนสักเพลงได้ป่ะ
เดินเพลง
พี่เบิ้มเขาบอกจะอยากตีเดินเพน
อ่ะ
ถ้าเดือนเพ็ญผมก็ร้องได้
ไม่ไม่ไม่มันเป็นเพลงเพื่อชีวิต
ไม่ใช่แกเสียงดี
เฮ้ยให้คุณแก่แล้วคุณเกิดไม่ทันหรอกเพลงเพื่อชีวิตนะ ว่าไงอ่ะ
นี่ ไอ้แก่นั่นแหละตัวเกิดทัน
แต่แต่ว่ามุกนี้มันฮานะ
ฮะ จริงจริงป่ะ อาจริงเหรอ
มึงจะเล่นเหรอ
ลองลองเล่นไปเถอะโยงไหนๆก็ขึ้นมาเล่นแล้วนี่
มันฮาไม่เกรงใจพวกเราก็เหนื่อยมาทั้งวันเดี๋ยว
แต่ว่าถ้าเราไม่เล่นอันนี้เราก็ไม่รู้จะเล่นอะไรนะ อะไรอะไรนักหนาคุยกับใครเนี่ย
อะไรของมึง
คุยกับใคร
พี่เลี้ยง
เมียพี่เลเขา จะจีบจะจีบไปตองเหรอ
จีบไปตองจีบไปตองจีบไปตอง
พี่เลมันจะจีบไปตอง
อ่ะ
ตอบเลยตอบเลยไหม
เอาตบตบตบ
ตอบแล้วตอบนี่จะฝากเออ เห็นคนสวยไม่ค่อยได้กระท่อมดีทุกทีมึงเนี่ย
บ้าบ้า
คนอะไรเห็นผู้หญิงสวยแล้วกระท่อมดี
บ้า
หืนหืนหืน
เสียเสียหายหมดเลยกูเนี่ย
เสียหายเลย
เหรอ แล้วมันกินจริงไหมล่ะ
ก็กินไอ้เมื่อก่อนไอ้มัน เป็นเป็นเบาหวานเบาหวานจะกินเพื่อลดน้ำตาล
ไม่
น้ำตาลจะลด
เขาบอกว่ากินใบกระท่อมแล้วน้ำตาลจะลด
ใช่
ไม่ไม่เชื่อแล้วผมกินมาแล้วไม่เห็นน้ำตาลลดออกไปซื้อน้ำตาลก็ราคาเท่าเดิมอ่ะ หาป่ะ
นั่น
โอ้บอกแล้วนี่ดีดีว่ากูห้ามมึงทันไม่งั้นหาเลยเนี่ย
เห็นไหม เพราะว่า
เลยไหม
ไม่ คนน่ะเขาเข้าข้างผม
ฮะ
แกมันคนละน้ำตาลกันไง
มึงก็
แล้วยังไงยังไง
ใช่ใช่ไอ้น้ำตาลในเลือด
อ๋อน้ำตาลเลือด
เออ
พอกินน้ำกระท่อมแล้วก็น้ำตาลในเลือดจะ ดีขึ้นผลน้ำตาลจะลดลง
เรากินแล้วดีขึ้นไหมล่ะน้ำตาลในเลือดอ่ะ
เออน้ำตาลลดแล้วแต่ว่า ยังเลิกกระท่อมไม่ได้เลยเนี่ย
อะไร เอา โอ้ นี่
เขาส่งมา
ให้ผิดคนแล้วเพราะว่าตอนนี้มันเคี้ยวไม่ไหวไม่มีฟันแล้ว ถามจริงๆตอนนี้ฟันจริงเหลือกี่ซี่
ไอ้มีการ
มัน อันนี้มันเอาขอโทษฮะปกติเมื่อก่อนน้าพงจะกินแบบนี้นะฮะแต่ว่าเดี๋ยวนี้กินไม่ได้เพราะเคี้ยวไม่ไหวเดี๋ยวนี้ต้มไปน้ำแล้ว
ใช่
เมื่อก่อนน้าพวงเขาไม่กินหรอกน้าเขากินน้าเขาอยู่คลองหกปทุมนี่แหละ
ใช่
น้าเขาจะมีกาใบใหญ่ๆนะแล้วก็ต้มกระท่อมกินใต้ต้นกระท่อมเลย กินอยู่ไม่นานหรอกเราไปหาน้าพวงสามสี่ครั้ง
แม่
ไปอีกทีไม่เจอน้าน้าพวงโอ้โหเอาพัก
โอ้ จะต้องมาเซลฟี่กันตรงนี้
เอาให้คนมองซิอย่างนั้นน่ะ เออแล้วคน
โอ้โหโอ้โห
โอ้โห
พี่เล่ เป็นไงเนี่ย
เจ้าชู้จริง หันหน้ามาคุณนึกว่าพ่อแก่ นี่ถ้ายิ้มมีฝันสองซี่นี่ใช่เลย
ร้องอย่างนี้
เอาเดือนเพ็ญดีกว่า
เดี๋ยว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 ไอ้ขอเล่นดนตรีด้วยฟุ๊บฟุ๊บ
เล่นได้เหรอ
ฟุ๊บมามา เอาเลยนะ
จริงป่ะ
เอาเล่นเลยเอาเอาสักเพลงหนึ่ง เอาเลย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  เพราะว่าเนี่ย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 เออลูกลูกลูกชายลูกชายเฮ้ยทุกก่อนพวกสมาคมตลกจะได้รู้จักนี่นี่นี่ ทุกก่อนลูกทุทุ ทุนี่ลูกชายลูกชาย
ลูกมันก็โตไปหนุ่มนะฮะยืนทุอายเขาด้วยให้ไปสวัสดีเฮ้ยโยก
เสื้อเสื้อแบบนี้ไม่มี
ฮะ
มันเสื้อไม่เสื้อไม่
แล้วดูดูมันใส่เสื้อมาไอ้พวงขึ้นเวที
เสื้อไม่
ดู ดู
เสื้อ
มันเหมือนพวกเราไหมเนี่ย
ไว้ทำไมอ่ะ
ฮะแล้วก็เรียกมันขึ้นมาส่งเสียงถึงห้า
แต่งตัวอึมครึมนะมึงเนี่ย นี่ เราเป็นลูกนายโยงแต่งเนื้อแต่งตัวมีสีสันหน่อยไม่ได้ไง ขึ้นมาอึมครึม โอ้โหแทบจะเป็นชุดดำเลยเนี่ย มึงใส่มาทำไมเนี่ยชุดดำเนี่ย ทำไมพ่อมึงตายเหรอ เออใส่ไว้ทุกให้พ่อมึงไง เออใส่ไว้ก็เดี๋ยวเหมือนกันถ้าก็เดี๋ยวพ่อมึงตาย ออดออดแอดแอดอย่างเนี้ยไอ้คอกแคกคอกแคกคอกแคกคงไม่นานหรอกสักประเดี๋ยว
พ่อมึงตาย ตายยากนะโยมก็เป็นศิลปินแห่งชาติแล้ว
อ่ะ เอาวันวันนี้ไม่ต้องเล่นถนอมไว้ก่อน ทุกก่อนทุกก่อนทุกก่อน โอเค
โอ้โห
ถ้าใครต้องการลูกชายไปเป็นเพื่อนคุยโน้โน้โน้ถ้าใครต้องการลูกชายไปเป็นเพื่อนคุยสำหรับแม่ไม้หรือว่าใครไร้คู่นะคืนละสองพัน ติดต่อเลยคืนละสองพันลูกผม
นี่ ส่วนน้ำพวงนะครับแล้วแต่จะทำบุญนะฮะ
เอาทุกก่อนลูกทุก
กระท่อมสองกระท่อมสองขวดคุยได้สองปีฮะไม่มีวันจบ
ไอ้สองขวดเนี่ย
สองขวดพอ
โอเคโอเคโอเคทูทู
เอาเปล่าให้เดี๋ยวผมร้องเอง
ผมร้องไหน
คุณร้องได้เหรอ
ได้ที่
เดือนเพ็ญนะ
ครับเสียพลังงาน
เพื่อชีวิตนะ
ครับ
อ่าอ่าได้ได้
อ่า
โอ้ย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเสียงมันเพี้ยนเนี่ยคุยเปล่าไม่ได้ เออ อยากร้องอยู่เฉย ดูดูเอาซะเสียงเพี้ยน มือเวลาถือมาอย่ากุมอย่างนี้ เสียงคุยมันเพี้ยนเออ ยืนดีๆถ้าเรื่องอีกแล้วดูสิ ไม่ถือข้างซ้ายไหมข้างซ้ายเออ
นี่เขา
ถือข้างโน้น ข้างนี้เสียงเพี้ยน
กูถือถูกแล้วเนี่ย
แม่นี่จะเถียงอีก โอ้โห
เฮ้ย นี่ โย อย่าถือว่ามึงเป็นศิลปินแห่งชาติแล้วกูจะแทงไม่ได้นะ เดี๋ยวให้เงินเดือนออกก่อนกูจะซื้อมีดเขาไว้
เป็นตลกมีเงินเดือนเหรอ
มีด
เท่าไหร่
หกร้อย
เงินเดือนตลกเนี่ยนะ
เงินเดือนอะไรวะผู้สูงอายุ
มึงไม่ต้องไปแทงนายโยงหรอกนายโยงเขาตายยากเพราะว่าเขาเป็นศิลปินแห่งชาติ
เหรอ
มึงดูอย่างแม่ผ่องศรีนะศิลปินแห่งชาติ
ก็เพิ่งเสีย
พ่อไวยพจน์ศิลปินแห่งชาติ
เพิ่งเสียไปเลย
เออวิจิตรกรแกล่าเห็นไหม
อ้าว
ชลินนันทนาคร
เออ
เห็นไหม
ตายหมดเลย
แล้วนายกเขาเป็นศิลปินแห่งชาติมึงคิดดูดิเขาตายไหม
เมื่อไหร่อ่ะ
พูดเริ่มไอเลยกู
อ๋อ อ่ารถนะฮะ
อ่ะประกาศช่วยกัน
ประกาศประกาศ
เอาเอา
สาม
สองหกอ่ะ
สามกับสาม
สามก็
พอพูดเท้า
ไม่ใช่
แล้วก็ดอชดา
อะไรวะ ชดา
หก
หก
หนึ่งศูนย์นะครับ
หนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับก
ศูนย์กทม
ท
เฮ้ย
โอ้
เขาจะฟังรู้เรื่องไหมนะ
เฮ้ยรถใครแป้งฝุ่นเหรอรถแป้งฝุ่นเหรอ
เอาไปตัก
แป้งฝุ่นจะออกอ๋อแป้งฝุ่นจะออกรถใครสีดำนะครับคันนี้นะทะเบียนนะครับสทเท่ารอชดาหกหนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับก็อยากรถให้แป้งฝุ่นหน่อยนะ
ครับผม
มันก็รู้ว่าจะกลับก่อนไม่จอดข้างนอกหรอวะ
ไอ้นี่อันธพาล มาเลยผมจะร้อง
เอา
ผมร้องผมร้องเอง
เอาล็อก อ่ะหกหนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับก็อยากรถให้แป้งฝุ่นด้วย
ครับ
อ่ะ
ปรบมือหน่อยทุนหัว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ช่วยกันช่วยกัน เดือนสิบสองน้ำนองเต็มตลิ่งพวกเราท่านหลายชายหญิงสนุกกันจริง
นั่นไง ร้องไม่ถูก
วันลอยกระทง
เดือนเพ็ญเดือนเพ็ญ
ลอยกระทงกันแล้ว
โอ้ ย ไอ้นี่ขยันสะกิดสะกิดจนหนังถลอกมาแล้วเนี่ย ขยันเป่าจริงไอ้นี่ขยันร้องก็ร้องไม่ถูกบอกให้ร้องเดือนเพ็ญเดือนเพ็ญ
ก็นี่ไง
เดือนสิบสองน้ำนองแต่เพลงลอยกระทงเนี่ยเขาร้องได้ทั้งประเทศ เดือนเพ็ญสวยเย็นเห็นอลามนภาแต่งตัวดูงาม
ว่าจะให้ร้องเพลงนี้
เออ
แล้วก็ไม่บอก
เอาบอกแล้วก็ร้อง
ร้องไม่ได้ เอาไงดีเว้ยครับนะ
นักร้องตลกเขารอเยอะแยะแล้วมึงร้องไม่ได้หรืออยากร้องเอ้าร้องไม่ได้มันจะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้ใบตองใบตองก็ยังจ้องจะร้องเพลงอยู่
เดี๋ยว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 ผมบอกเนื้อให้มึงแล้วกันแล้วมึงก็ร้องตามผมนะ
โอ้ถ้าจะถ้าจะมึงมึงก็ไม่ต้องผมหรอก
เดี๋ยวบอกเนื้อให้เดี๋ยวพวกรับตามผมบอกแล้วกัน
ขึ้นมาเดือนเพ็ญ
เดือนเพ็ญไม่ใช่เดือนสิบสองเดี๋ยวอายเขาเขานั่งดูกันเยอะแยะ
บอกทีละท่อนทีละท่อน
แล้วคุณร้องตามนะ
ครับ
โอเคขอขอโทษครับพอเที่ยวอะ ขึ้นต้นว่าเดือนเพ็ญ เดือนเพ็ญ
เดือนเพ็ญ
สวยเย็นเห็นอาราม
สวยเย็นเห็นอาราม
นภาแจ่มนวลดูงาม
น้ำผาแจ่มนวลดูงาม
เย็นชื่นน้อยยาม
เย็นชื่นน้อยจามเมื่อลมพัดมา
เมื่อลมพัดมา
แสงจันนวล
แสงจันทร์นวล
ชวนใจข้า
ชวนใจข้า
คิดถึงถิ่นที่จากมา
คิดถึงถิ่นที่จากมา
คิดถึงท้องนาบ้านเรือนที่เคยเนา
คิดถึงท้องนาบ้านเรือนที่เคยเนา
ลมแม่ ว่าจะแทงจะกระโถนจะจีจีจะโพดใจดังเพราะ
โอ้ตลกโจ๊กลิเกมึงอะ ฮะแหม
ใจหายหมดเลยกู
ไอ้กระท่อมดีเรื่องล้างหน้าแสงตลอดมึงเนี่ย
ไอ้น้องพวง
ฮะ
ว่าพอเหอะเดี๋ยวคนดูหาเหนื่อย
ก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป
เออมันจะมีอีกหลายคณะ
เออ
อีกหลายคณะวันนี้เป็นคอนเสิร์ตมหกรรมตลกอยู่แล้ว
ใช่ใช่
นักร้องก็มากันเยอะตลกก็มากันมากมาย
งั้นวันนี้เราไปกันก่อนจะวันหน้าคงได้ย้อนมาเจอกันใหม่ ขอบคุณพวกเราทั้งหลายทั้งหญิงทั้งชายเราไม่ลืมกัน
เจอกันที่ไหนทักทายสามนาให้คิดเสียว่าแกเป็นญาติฉันฉันก็เป็นญาติแกถึงจะแก่กว่ากันเพื่อความผูกพันรักกันตลอดไป
ให้ท่านโชคดีมั่งมีเงินทองมากมายกายกองเงินทองหลากหลายคุณพระคุ้มครองพี่น้องปลอดภัยจะค้าจะขายกำไรมากมี
จะคิดนะสิ่งไหนก็ของที่ได้สิ่งนั้นนะคิดไอ้นั่นก็ได้ไอ้นั่นนะคิดไอ้นี่ก็ได้ไอ้นี่ถ้าท่านจะคิดนะสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งดีให้เป็นเศรษฐีกันทุกคนทุกคน
เปิดป้ายวันนี้ให้สุขีสุขโขเดี๋ยวเรามาร่วมชัยโยกับสมาคมอีกคนไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ยากไม่จนถ้าอยากให้ทุกคนร่วมกันชัยโย
ไทย โย ไทยโย ไทยไทยไทยเอาโยโยโยเอาไทยไทยไทยเอาโยโยโย
สวัสดีมีความสุขทุกคนครับ แบ่งเวลากันครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณทั้งสามน้าครับผม
ครับน่ารักเสมอครับ
ขอบคุณศิลปิน
น้าโย่งน้าพวงน้านง
แห่งชาติด้วยนะฮะพี่พี่โย่ง
ครับ มีงานอะไรเกี่ยวกับสมาคมนี่ช่วยเหลือตลอด
นะฮะ ทุกอย่าง
ครับโทรไปสามนะ
แม้กระทั่ง แม้กระทั่งเรื่องเงิน
ครับ
คือถ้าหากตัวไม่ว่าง
อ่า
ยังใส่ซองมาช่วยสมาคม
ใช่
นะฮะเป็นเป็นอะไรที่น่ารักมากน่ารักมากๆนะฮะ
ครับ ขอบคุณ ครับ ขอประชาสัมพันธ์รถที่ประกาศเมื่อกี้ยังไม่ขยับนะครับ